สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด Thscore นะครับ ก็มาพบกันในวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้หายไปหนึ่งวันนะครับนะแต่ว่าวันนี้กลับมาเจอกันตามปกติแล้วนะครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลฟุตบอลนะครับ ก็ อย่าพลาดนะครับที่ Thscore นะครับ เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลสถิติฟุตบอลเอาไว้มากที่สุดแล้วนะครับต้องการข้อมูลคู่ไหนครับ เข้ามาหาได้เลยครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ สำหรับหนึ่งคู่ของผมในวันนี้ครับนะวันนี้บอลทีมชาติเนี่ยพักเตะอยู่นะครับ เราจะไปที่ฟุตบอลลีกกันบ้างครับ วันนี้ขอไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์ครับ ฟุตบอลนอร์เวย์เตะในช่วงห้าทุ่มครับผม คู่ที่ผมจะไปครับเกมระหว่างเฮาเกซุนครับพบกับทอมโซ่ครับ คู่นี้ฮะเรามาดูสถิติข้อมูลกันก่อนครับผม เฮาเกซุนเนี่ยปัจจุบันอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนนะครับ ส่วนทอมโซ่อันดับที่ สิบสาม ผลงานในบ้านของเฮาเกซุนครับเตะไปสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่งครับ ยิงไปแปดเสียสองครับในบ้านเล่นดีมากนะครับ ส่วนทอมโซ่ครับเตะนอกบ้านไปห้าเกมนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ยิงห้าเสียเจ็ดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผลงานการเจอกันครับในบ้านของเฮาเกซุนช่วงหลัง กินเรียบครับทั้งผลการแข่งขันแล้วก็แฮนดิแคปนะครับสี่นัดหลังเฮาเกซุนเฝ้าบ้านเจอทอมโซ่ กินเรียบครับเนี่ยเรทอยู่ที่ที่ครึ่งครบลูกครับครึ่งลูกครึ่งลูกประมาณนี้นะครับ วันนี้ เรทอยู่ที่ครึ่งลูกเหมือนเดิมครับเฮาเกซุนเล่นในบ้าน ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะฮะสำหรับเฮาเกซุนที่ทำผลงานได้ค่อนข้าง จะดีอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะเกมในถิ่นของตัวเองนะครับแล้วก็ทอมโซ่นะ ในซีซั่นนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมามากมายด้วยนะครับดูแล้วโอกาสที่จะเสร็จเฮาเกซุนเป็นไปได้ค่อนข้างสูงดีไม่ดีอาจจะยิงเละเลยก็ได้นะครับ ดังนั้น คู่นี้ผมมองว่าเฮาเกซุนน่าจะชนะได้ครับ ให้เลือกเชียร์เฮาเกซุนเจ้าถิ่นนะครับผม อ่ะนี่คือหนึ่งคู่ของผมในวันนี้นะครับคิดเห็นเป็นไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับไปที่ทีเด็ด Thscore กันหน่อยครับ นะมาที่ชุมนุมครับนะเรามาที่กลุ่มกันหน่อยครับ อ่ะผมจะไปที่กลุ่มแฟนบอล Thscore นะครับในวันนี้ มาดูทีเด็ดกันหน่อยครับ อืมมีหลายคู่เหมือนกันนะ อ่าผมจะเอาทัศนะของคุณไปทางไหนนะครับ เป็นฟุตบอลสวีเดนนะครับสวีเดนออสเวนคานะครับเตะสองทุ่ม อ่ะเลือกคู่นี้แล้วกันนะครับ เกมระหว่างวาเวิร์กเจอกับคาวมานะครับ ทัศนะบอกว่าวาลเบิร์ก เอฟ ซี ครับเล่น แบบไม่แน่นอนไม่ได้ก่อนนะครับ อ่า เอฟ ซี เซน เล่นมาแปดนัดครับ ชนะเพียงแค่สองนัดแล้วแพ้ไปห้านัดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยรั้งอันดับที่สาม จากท้ายตารางครับด้วยเจ็ดคะแนนนะอยู่ในโซนตกชั้นครับความแข็งแกร่งโดยรวมไม่เพียงพอครับ แต่เกมรุกยังสามารถทำประตูได้ครับมียิง เจ็ดนัดติดต่อกันนะครับเสียแต้มเพราะการตั้งรับไม่ดีพอครับ ส่วนคาม่านัดที่แล้วชนะฮามาบี้ สองหนึ่ง ครับเล่นมาแปดนัดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ เกมนี้อ่าเล่นเกมได้ไม่เร็วครับแต่เสียดายมีห้าเกมจบด้วยเสมอ อ่าเสียแต้มค่อนข้างเยอะครับปัจจุบันรั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนน ต้องการอีกหนึ่งคะแนนถึงจะเข้าไป ลุ้นพื้นที่ยูฟ่านะครับอืมนะมีความมุ่งมั่นที่จะคว้าแต้มนะครับ ฟอร์มของคาม่าดีกว่าครับวาเบิร์กส่วนใหญ่จะคว้าแต้มได้ แต่ซีซั่นนี้ครับสี่นัดเหย้าแพ้ไปแล้วสามเกมครับ เรทเปิดออกมาครับ นะเสมอครับ หนึ่งคูณสองออสเนี่ยเป็น สองจุดแปดห้า ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ สองจุดสี่ห้า นะครับมองดูแล้วรู้สึกว่าคาม่าจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับ ถ้าเป็นเอเชียแฮนดิแคปเนี่ย เป็นคาม่านะครับที่เหนือกว่า เสมอควบครึ่งนะครับ คู่นี้นะคุณไปทางไหนให้เลือกเชียร์คาม่านะครับยังดูดีกว่าน่าจะบดเอาชนะไปได้ นั่นเองนะครับนะ นี่คือทัศนะอีกคู่หนึ่งนะครับนะส่วนใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมครับก็สามารถ สแกน <coughs> ขออภัยครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างได้เลยนะครับ นะเข้ามาที่ชุมนุมได้ครับมา ดูข้อมูลในกลุ่มต่างๆก็ได้นะครับดูใน Topic Hot ก็ได้นะครับหรือว่าจะดูใน Thscore นะครับตามคู่ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลดีๆครับที่ Thscore มีจัดให้แน่นอนครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ